วันนี้ที่ห้องประชุมศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคหนึ่งอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพลโทชิษณุพงษ์รอดสิริแม่ทัพภาคที่หนึ่งในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การฝึกอบรมรุ่นนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อการฝึกอบรม โดยได้คัดเลือกเยาวชนนักศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน และผู้ที่มีคุณสมบัติมีความเหมาะสมในพื้นที่ภาคกลางจำนวน แปดสิบเก้า คน จากประชาชน ยี่สิบห้า จังหวัด และกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างเครือข่ายแกนนำหลักในการสร้างจิตสำนึกในหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดี มีความเสียสละ มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ของตน และมีจิตสาธารณะช่วยสร้างสรรค์ชุมชน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หลักสูตรมีเนื้อหาวิชาอบรม ห้า หมวดวิชา ได้แก่หมวดวิชาอุดมการณ์และสถาบันพระมหากษัตริย์ หมวดวิชาองค์ความรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หมวดวิชาองค์ความรู้ด้านจิตอาสา หมวดวิชาการศึกษาดูงาน และหมวดวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพ